มาค่ะพี่น้อง คลิปนี้สิพามาเก็บ โยฮันเนตเบียร์แล้วจ้ะ แดงเต็มต้นละ โอ้ย ลมหลายวินหัวพี่น้องเอ้ย นี่ เอาไปโรยพริกเกลือคือจะแซ่บ <coughs> หมากแดงๆ พนักงานเก็บซอยบ่อยู่ พนักงานเก็บซอยไปขี่จักรยาน เอาไปเอาน้ำ เอาคั้นเอาน้ำเฮ็ดเจเล่เนาะพี่น้อง นี่ มีแต่ลูกใหญ่ๆ เบิ่งพี่น้อง เต็ม มีแต่หน่วยแดงๆ เอาไปคั้นเอาน้ำออก แล้วก็ไปใส่น้ำตาลเฮ็ดเจเล่ เอาผงเจเล่ใส่ เต็มเลย แดง หลายๆ จักสิเก็บอันใดก่อน มา <coughs> เก็บแล้วจะได้ตัดกิ่งเขาออก 1 ชั่วโมงผ่านไป พี่น้องเอ๋ย เก็บได้ส่ำนี้ละ โอ้ย ยังบ่ฮอดครึ่งต้นเลย เก็บได้แต่ฝ่ายนี้ ปวดแอวปวดอ่างละ เก็บได้แล้วก็สิได้ตัดแต่งกิ่ง เพื่อปีหน้า อันนี้จะเป็นพันธุ์สีดำเนาะจ้ะ สีดำดำ กำลังสุก นี่ สีดำจะบ่ค่อยดก จะดกสีแดง สีขาวก็สุกละ สีขาวมีอยู่น้อยเดียว แดงบ่แดงปวดแอวเก็บไปเบิด โอ้ย เบิ่งงานนี้พี่น้อง หนักลูก จนโน้มลงติดดิน สิบ่แม่นครึ่งโลพู้นบ่นี่ หมดนี่ เก็บจนวิน สตรอเบอรี่ก็ยังบ่ทันได้เก็บ ราสเบอร์รี่ยังบ่ทันได้เก็บพี่น้องเอ๋ย เต็ม ซื้อไอ้แผ่นเจลาตินมาละ จะมาใส่น้ำต้นอันนี้แล้วก็จะเอามาเฮ็ดเจเล่ มาเขียวบ่แดงก็เก็บไปโลด พู้นน่ะ ปื๊อ หลายคักแน่ มันก็เก็บ กิ่งเขาก็จะเด้งขึ้นมาเอง มันหนัก หน่วยหนักมาก แต่กี้ติดดิน อันนี้เด้งขึ้นมาละ สีอย่างเดียวเนี่ยพี่น้องเอ้ย ปวดขา เหน็บกิน เก็บไอ้ราสเบอร์รี่ดีจังหน่อย ได้ยืนเก็บ สตรอเบอรี่กับต้นอันนี้นี่ติ ได้นั่งเก็บ โหนะ ยังแดงเต็มอยู่ เสียงรถไฟพี่น้อง รถไฟเข้าไปฮันโนเวอร์ แล้วพี่น้อง เหลืออยู่น้อยหนึ่ง ฝนไล่ได้กำลังพอดี ฝนค่ะฝน คลิปนี้จบไว้ส่ำนี้แล้วจ้ะพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะจ๊ะ ขอบคุณทุกกำลังใจเนาะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ แล้วจ้ะพี่น้อง โยฮันเนสแบร์เนาะจ้ะ ได้น้ำ บีบน้ำออกมาแล้วได้ลิตรครึ่ง แล้วก็จะมาเฮ็ดเจลลี่ เมื่อคืนนี้เฮ็ดแล้ว แต่ว่ามันบ่จับโตแหมพี่น้อง สงสัยต้องใส่ผงเจลลี่อีกเนาะ นี่แหละ อุตส่าห์ตากฝนเก็บจนแล้วเนาะตัวนั้น ใส่น้ำตาลไปประมาณโลหนึ่ง ได้น้ำโลครึ่งใส่น้ำตาลโลหนึ่งพี่น้อง เบิ่งเอาโลด นี่จ้ะผลงานที่ได้เนาะ โยฮันเนสแบร์ เหลือแบ่งใส่ถ้วยน้อยไว้นำ ถ้วยนี้มันเต็มเนาะ